สวัสดีค่ะขอต้อนรับสู่มันนี่ออนไลน์คลิปนี้จะมาพูดคุยเกี่ยวกับแอปที่สามารถเล่นเกมแล้วก็ถอนเงินเข้าทูมันนี่วอลเล็ได้เกมมีหลายเกมนะคะแต่ว่าวันนี้วันนี้คลิปนี้โนจะพูดถึงแอปที่เวลาเราเล่นเกมแล้วสะสมยอดพอที่จะถอนถึงยอดถอนเราสามารถกดถอนได้เลยโดยที่ ไม่มีข้อแม้ใดๆทางสิ้นใครอยากรู้ว่าเป็นแอปไหนหรือมีเกมไหนบ้างก็ดูคลิปให้จบนะคะจะได้เข้าใจแอปแรกที่ไม่มีเงื่อนไขในการถอนก็คือบิวแมนอัปเดตบ่อยรีวิวบ่อยนะคะสำหรับบิวแมนก็ยังใครยังไม่มีนะคะลิงก์การสมัครลงไว้ให้ที่ใต้คลิปเมนูหาคะแนนของบิวแมนค่อนข้างที่จะเยอะ เมนูทุกเมนูมีผลในการถอนทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นการถอนที่เป็นธนบัตรแล้วก็การถอนที่เป็นเหรียญอัปเดตบ่อยรีวิวบ่อยตัวนี้ไม่มีเงื่อนไขในการถอนนะคะอ่ะวันนี้จะมาดูเงื่อนไขตรงนี้นี่ค่ะก็ ถอนบ่อยนะนุถอนบ่อยรีวิวก็บ่อยเหมือนกันแล้วตอนเนี้ยยอดถอนอะ่ะขั้นต่ำ490แล้วก็สูงสุดก็คือ1,006แต่ว่าตอนเนี้ของนุนมี412บาทยังถอนให้ดูไม่ได้แต่คลิปหน้านุจะถอนให้ดูที่บอกว่าคลิปหน้าจะถอนให้ดูเพราะว่านุจะมีรายได้จากตรงนี้ด้วยซึ่งรายได้ตรงเนี้จะเป็นการเปิดตู้เซฟนะคะส่วนถามว่าแล้วเราจะเปิดตู้เซฟได้ยังไง การเปิดตู้เซฟเราต้องมาทำภารกิจประจำวันตรงนี้นี่ค่ะถ้าเราทำภารกิจในประจำวันครบเราจะได้สิทธิ์ในการเปิดตู้เซฟอยู่สอสิทธิ์นี่ค่ะไม่ต้องเชิญเพื่อนก็ได้ไม่ต้องเชิญเพื่อนก็ได้ไอพ,อไดพอเราได้สิทธิ์มาเราก็มาเปิดตู้เซฟซึ่งของรางวัลตู้เซฟจะสูงสุดก็คือ650บาทส่วนวิธีการเปิดตู้เซฟแล้วก็การถอนเงินตรงนี้เดี๋ยว คลิปหน้ามาถอนให้ดูแล้วก็มาเปิดให้ดูนะคะว่าเขาถอนกันยังไงแต่ตัวนี้เป็นตัวที่ถอนได้โดยที่ไม่มีเงื่อนไขวิวแมนจบไปแล้วเดี๋ยวไปดูในแอปที่2นะคะแอปที่2ที่ไม่มีเงื่อนไขในการถอนก็คือ Lucky Unscrew เป็นแอปถอนน็อตถอดสกรูแล้วก็สะสมเหรียญสะสมธนบัตรถอนเงินเข้าทูม a นิวเวลการหาเหรียญหรือการหาคะแนนของเขาก็เหมือนเดิมค่ะ ทุกแอปเน้นที่ภารกิจประจําวันเขาจะมีภารกิจประจําวันให้เราทำนี่เราก็สะสมไปดาวมีผลนะคะเพราะว่าดาวจะเป็นการอัพเลเวลหรือการทาภารกิจตามนี้แล้วก็รับธนบัตรส่วนการถอนนี่ค่ะถอนขั้นต่ำอยู่ที่350แล้วก็สูงสุดในการถอนก็คือ1,400บาทถามว่าจ่ายจริงไหมอ่ะจ่ายจริงนี่ค่ะ อันนี้คือบันทึกการถอนในยอดที่เป็นธนบัตรที่กดถอนหน้าไม่ต้องลงทุนไม่เน้นการเชิญเพื่อนเล่นเองถอนเองไม่นูของเขาก็ไม่เยอะค่ะการหาค่าแนนก็ประมาณนี้ส่วนแอปต่อไปเป็นแอปที่สามนะคะแอปที่สามที่ไม่มีเงื่อนไขในการถอนก็คือแอปนี้นะคะแอปที่มีชื่อว่า Colorlab เป็นแอป,ปที่แยกสีตามหลอดทดลองแล้วก็สะสมเพชรสะสมเหรียญถอนเงินเข้าทูมันิวเวเลตการหาเหรียญหรือการหาเพชรหรือการสะสมเพชรทำได้ด้วยการมาเล่นตรงนี้ค่ะภารกิจประจำวันนี่ค่ะ ตัวนี้ถ้าเราทำภารกิจตรงนี้ครบ100%เราก็จะได้รับรางวัลซึ่งการรับรางวัลมีผลที่เราจะได้เพชรมากขึ้นแล้วเพชรที่เราได้หรือเราสะสมเป็น VIP ได้เยอะเราก็สามารถกดถอนได้การถอนเงินของแอปถอนเริ่มต้นอยู่ที่400แล้วก็สูงสุดก็คือ3,000อ่านี่ค่ะอันนี้คือประวัติการถอนบันทึกการถอน ยอดสี่ร้อยนี้จะเป็นยอดที่นุชกดถอนจากที่เป็นการถอนเพชรบางคนอาจจะบอกว่าพี่มันก็ต้องมีเงื่อนไขเหมือนกันเปล่าเพราะว่าเราต้องสะสมเพชรให้ได้เยอะๆแล้วค่อยไปกดละลายเอ่อในกรณีที่เป็นเงื่อนไขที่นุชพูดถึงก็คือว่าเราไม่ต้องไปทําภารกิจอย่างอื่นไงคือเราแค่เล่นเกมสะสมเพชรแล้วก็เอ่อให้ไปอะให้เพชรเขาอะมันพอที่จะถอนตรงเนี้ย เนี่ยมันพอที่จะถอนตรงนี้ไม่ต้องทําอย่างอื่นนอกเหนือจากนี้อันนี้คือการที่ไม่มีเงื่อนไขนะคะส่วนอย่างอื่นก็ไม่มีอะไรค่ะแอปนี้เมนูของเขาไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่อ่ะนี่ถ้านุดเล่นแล้วก็สะสมที่เป็น VIP ครบหนึ่งันนุชก็จะได้เป็นเลเวล6ซึ่งเลเวล6จะได้รับเพชรอีก2องร้อี่ิบสอง้อสี่ิบมาบวกกับเจ็ดสิบห้านุชกก็จะได้อยู่ประมาณ300ร้อกว่าคะแนนสามร้อกว่าบาท แล้วเล่นอีกนิดนึงสะสมให้เป็น V.I.P อีกนิดนึงแล้วก็ได้ได้ได้เดี๋ยวดูรอบนึอ่อได้เป็น V.I.P 7ก็ได้อีกหนึ่ง้อยเก้าสิบประมาณนี้อันนี้คือการสะสมคะแนนจะเป็นแบบนี้ส่วนการถอนนะคะคลิปที่แล้วก็สอนการถอนไปอยู่ก็ไม่น่าจะยากเกินไปมันมันได้ค่ะมันได้ได้จริงๆไม่เน้นการเชิญเพื่อนอ่ะไม่เน้นการเชิญเพื่อน เพราะว่าการเชิญเพื่อนเขาไม่ได้แจกเพชรน,นะคะเพชรได้จากการที่เราเล่นเกมเหมือนกันก็ประมาณนี้อ่ะต่อไปมาดูแอป,ปที่4นะคะแอป,ปที่4ที่ไม่มีเงื่อนไขในการถอนก็คือแอป,ปนี้ค่ะที่มีชื่อว่า not go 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 เป็นแอป,ปที่ถอน not go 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 นอปป็อตถอนสกูเหมือนกันแล้วก็สะสมเหรียญสะสมธนบัตรถอนเงินเข้า to money wallet ธนาบัตรตรงนี้ถอนได้โดยที่ไม่มีเงื่อนไขในการถอนซึ่งยอดถอนขั้นต่ำของธนาบัตรจะอยู่ที่320สูงสุดก็คือ 1, 2 2 8ัรบาทอ่ะบันทึกการถอนนี่ค่ะอันนี้คือบันทึกการถอนยอดถอนที่นุชกดถอนมาก็คือ320บาทคือแอปพวกนี้หลักๆที่อยากให้ดูก็ภารกิจประจำวันเลยค่ะ นี่ภารก,กิจประจำวันภารก,กิจประจำวันสะสมไปแล้วก็สะสมที่เป็นรูปดาวตรงนี้เยอะๆมันจะทําให้เราเป็น V.I.P มากขึ้นโอเคตามนี้ส่วนอันนี้มันถอนได้อยู่แล้วไม่พูดถึงนะคะก็ประมาณนี้นะคะสำหรับแอปที่4ที่ไม่มีเงื่อนไขในการถอน มาถึงแอปที่5ที่ไม่มีเงื่อนไขในการถอนก็คือแอปนี้ค่ะแอปที่มีชื่อว่า Crazybird แอปนี้เป็นแอปที่ให้นกกระโดดแล้วก็สะสมธนบัตรนี่สะสมธนบัตรสะสมเหรียญถอนเงินเข้า to m o n e y Wallet ส่วนการที่เราจะได้ธนบัตรก็คือภารกิจประจำวัน เราต้องมาทำภารกิจประจำวันเพื่อที่จะอัปเกรดตัวเองให้เป็น V.I.P. นี่ค่ะถ้าเราเล่นไปจนถึง V.I.P. สูงเราก็จะได้รับธนาบัตรตามนี้นี่ค่ะเลเวลแต่ละเลเวลธนาบัตรมีผลในการถอนเพราะว่าตัวนี้ได้ฟรีได้จริงก็ เกมอาจจะยากยานิดนึงพี่บอกเลยมันไม่ได้เออเกมไม่ยากแต่ว่ามันรู้สึกว่ามันไม่สนุกนะคะส่วนตรงนี้ก็มีผลนี่อ่ะประมาณนี้อันนี้ก็เคยอัปเดตไปแล้วเคยรีวิวไปแล้วก็ไม่น่าจะพูดถึงอะไรเยอะค่ะก็วันนี้จะมาพูดพูดถึงแค่แอปที่สามารถถอนได้โดยที่ไม่มีเงื่อนไขนะคะก็รวบรวมมาให้อ่า,าแอปใครสนใจแอปไหนก็ลิงก์การสมัครลงไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ 5แอปที่รวบรวมให้ในวันนี้นะคะเป็น5แอปทีอ่อ่ถอนในส่วนที่เป็นเพจถอนในส่วนที่เป็นธนบัตรเพราะว่าตรงนั้นอะ่ะไม่มีเงื่อนไขในการถอนเราแค่ทําภารกิจเราแค่สะสมยอดให้ถึงเราก็สามารถกดถอนออกได้เลยส่วนเหรียญทองมันถอนได้ปกติอยู่แล้วนะคะยังไงก็ ลองดูค่ะใครชอบอันไหนก็สามารถกดสามัครได้ส่วนใครที่อยากได้อย่างอื่นก็ฝากกดติดตามไว้นะคะเดี๋ยวจะพยายามหามาลงให้เรื่อยๆ